สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่าตัว iPad CPU A สิบหก ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ Apple เปิดตัวล่าสุดของตระกูล Gen Series ซึ่งเป็นรุ่นต่อยอดมาจากเจ้าตัว iPad Gen สิบ ผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อมากับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้พีซื้อมาจากออนไลน์ เพราะว่าโปรโมชั่นในการสั่งซื้อคือเยอะจริงครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้น หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับ คือพี่ซื้อมาจากออนไลน์ตัวนี้สามารถส่งนะผมประกันของตัว Apple ศูนย์ Thai ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าพีทำการกดมาซื้อด้วยเงินของพีทุกบาทนะครับผม วันนี้พีจะมารีวิวหลังจากที่พีทำการใช้งานจริงตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีสั่งซื้อมาเป็นสีเหลืองนะครับ ในการดีไซน์ของตัวสีเหลืองสับพีนะ มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งผม Apple เปิดตัวคือมีอยู่สี่สีเนาะ มีสีเงิน สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลืองที่พีทำการใช้งานอยู่นะครับผม ซึ่งสีเหลืองบอกเลยว่าตัวนี้คือเด่นจริงครับ นี่ อันนี้ให้ดูเลยว่าสีเหลืองครับ คือดีไซน์ในการออกแบบตัวเครื่องนะ ซึ่งพีใช้เป็นรุ่น base model ผมตัวนี้นะครับ ความจุพีใช้คือความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกนะครับ ก็ความบางให้มา เจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าความบางตัวนี้ให้มาพอเหมาะพอควร ถือว่ามีความบางแล้วก็เวลาจับผมตัวนี้ ถือว่ามีความแน่นหนากับตัวเครื่อง กับผมน้ำหนักตัวนี้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม พีซื้อมาเป็นรุ่น Wi-Fi นะผมตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีรุ่นที่ใส่ซิมผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ในการออกแบบผม ลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่ผมแต่ในการดีไซน์ของ Apple คือทำการเจาะลำโพงให้เหมือน สี่ ตัว แต่ลำโพงจริงๆก็คือให้มาแค่ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ผมเป็นปุ่ม power สามารถสแกนมือหรือว่า Touch ไอ ดี บริเวณที่ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบโมดูลของกล้องมาก รู้สึกว่าจะเน้นไปทางมินิมอลผมตัวนี้เนาะ กล้องหลังให้มาถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรม กับกล้องหลังคือ สิบสอง ล้านนะครับผมตัวนี้ไม่มีไฟแฟลช แอล อี ดี นะครับ นี่ อันนี้คือตัว body ของตัวเครื่องครับ ก็โลโก้ของ Apple ครับ ก็ตามนี้ครับ จะไม่มีคำว่า iPad แล้วนะครับผม ในรุ่นของ Gen สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมดีไซน์ทุกอย่างก็เหมือนกับตัว iPad Gen สิบ นะครับ ก็เหมือนในการในการแบบ Copy มาแล้วก็วางผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าดีไซน์ยังคงเหมือนเดิม แล้วก็สามารถใส่ตัวเคสตัวฟิล์มได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งพีไปลองในการใส่ตัวเคสตัวฟิล์ม ก็ทำการใช้งานมาก็ถือว่าติดได้นะครับผม นี่ ซึ่งพีชอบกับหน้าจอมาก ซึ่งผมตัวนี้หน้าจอให้เรามาเป็นหน้าจอแบบเดิมนะผม หน้าจอคือ refresh ให้มา หกสิบ เฮิร์ตซ์ในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงว่า Apple ก็ให้มาเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัว iPad Air เลย iPad Air ก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ให้มาก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ กับพอร์ต Type C สามารถ support หัวชาร์จในกล่องแถมมาคือ ยี่สิบ วัตต์ของตัวนี้ ซึ่ง support เป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชันสอง ซึ่งความเร็วความแรงก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกผมในการอ่านเขียนข้อมูลนะครับ นี่ อันนี้ผมในการ touch ของหน้าจอกับหน้าจอให้มาเป็นแบบตัว ไอ พี เอส นะครับ สีสันแล้วก็ความชัดสำหรับ P ถือว่าเพียงพอมาก กับความชัด สองพันสามร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พิกเซล หรือประมาณ หก หก ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ผม พี พี ไอ นะผมตัวนี้ ก็ถือว่าในการอ่านฟอนต์ในการอ่านอีบุ๊กตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอมาก กับความสู้แสงของหน้าจอก็คือตัวนี้ ห้าร้อย นินนะครับ นี่ ถือว่า ยู ไอ ผมในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าให้มาดีมาก กับผม ซี พี ยู นี้ พีทำการทดสอบ ซี พี ยู มาบอกเลยว่า เอ สิบหก ตัวนี้นะ แรมให้มา หก กิกนะครับผมตัวนี้นะ อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดบอกเลยว่า smooth มากครับ เล่นดีมาก อาร์ โอ วี ครับ กับเกม พับ จี Mobile พีทำการปรับสูงสุดเป็น Ultra เอช ดี อาร์ ตัวนี้บอกเลยว่า gyro คือดีมากครับ เกม Free Fire ผมพีทำการปรับตัวเกม Free Fire สูงสุดบอกเลยว่ามีความ smooth และหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ ในส่วนของเกม Genshin Impact ครับ ซึ่งพีทำการเล่นเกมตัวนี้มาบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ อันนี้ผมคือ P ปรับเป็นตัวที่เป็นแบบค่าที่ P ตั้งค่าผมตัวนี้กับเกม Genshin Impact นะ ซึ่ง P ปรับมาผมตัวนี้คือสูงมากทุกอย่าง P ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม คือตัวนี้ทำหน้าจอออกมาได้อย่างสีสันสวยสดงดงามครับ ซี พี ยู คือแรงจริงกับ ซี พี ยู ตัวนี้ให้มาคือเป็นตัว ซี พี ยู แบบ ห้า core แล้วก็กราฟิกแบบ สี่ core ถือว่าให้มาดีมากกับกราฟิกครับ สีสันของหน้าจอมีความสวยงามจริงครับ กับการแสดงผล แต่ผมตัวนี้สับพีนะเล่นเกมมาหน้าจออาจจะยังไม่สู้เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ดนะครับผม ซึ่งพีใช้งานตัว Xiaomi Pad เจ็ด เล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสวยสดงดงาม เมื่อผมตัวนี้หน้าจอเราเกิดความร้อนตัวแสงหน้าจอก็จะมีอาการ drop ลงเนาะตามแบบของ ซี พี ยู เอ สิบหก นะครับ เห็นไหมว่าสังเกตไหมว่าแสงหน้าจอตัวนี้มันเริ่ม drop ลงนะครับ ถ้ามีความร้อน ซึ่งพี่เล่นเกมตัวนี้มาถือว่ามีความลื่นไหลมากครับ และลำโพงผมแสดงผลออกมาของลำโพงถือว่ามีความเสียงดังฟังชัดประมาณนึงนะครับ นี่ ถือว่าเสียงดีมากครับผมสำหรับตัวลำโพงครับ นี่ ดูกราฟิกถือว่าดีมากครับ เมื่อพีเข้าไปตัวในการ teleport มาดูว่าในการ teleport ตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง พี่จะทำการ teleport ตัวนี้ให้ชมเลยว่ามัน teleport ออกมาความเร็วมันกี่วิ หนึ่ง สอง สาม คือบอกเลยว่า ซี พี ยู แรงจริงครับ อันนี้ผมสังเกตว่ากราฟิกครับ ต้นไม้ใบหญ้าแสดงผลออกมาได้อย่างเพียงพอ ถ้าเกม Genshin Impact ปรับได้ขนาดนี้เกมอื่นบอกเลยว่าสบายหายห่วง เช่นเกม พับ จี อย่างเงี้ยโคตรสบายครับ ถ้าเกมตัวนี้ปรับสูงสุดแล้วมีความลื่นไหลอะคิดดู ไม่ต้องอะไรมากมายครับผมดูเกมนี้เป็นหลักเลย สำหรับพีนะถือว่าเพียงพอมาก ซี พี ยู มีความแรงแล้วก็ gyro เล่นเกมถือว่าโอเคมากเลยครับ นี่ ขึ้นชื่อว่า Apple เนาะทำตัวซอฟต์แวร์กับตัวฮาร์ดแวร์ได้อย่างสอดคล้องกันจริงครับผม ถึงผมแล้วตัวนี้จะไม่ได้ support ตัว เอ ไอ นะผม แต่ก็ถือว่าใช้งานสำหรับพีนะถือว่าเพียงพอมากครับ นี่ แต่ว่ามันมีความ smooth ในการปัดในการ touch มันมีความ smooth จริงครับผมตัวนี้นะครับ นี่ นี่ครับผม คือเอาตรงนะ touch ดีมากครับผมในการ touch ในการกดสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากในการเล่นเกมตัวนี้นะครับ นี่ มีความ smooth แล้วในการปัดตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากครับ ดูว่าผมกราฟิกแบบแสดงผลคือสุดยอด บอกเลยว่าสุดยอด แต่ถ้าพีมีงบ rate แปดพัน กว่าบาท พีรู้สึกว่าเล่นเกมดีอีกตัวคือตัวนี้เลย Xiaomi Pad เจ็ด ครับ ลำโพง สี่ ตัวเสียงจะมีความแบบคมชัดมากกว่าเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด แน่นอนผมตัวนี้ลำโพง สี่ ตัว Dolby Atmos จัดการความร้อนดีกว่า iPad อีกนะครับ แต่ว่า iPad นะผมตัวนี้คือปัญหาเลยคือแบบเล่นเกมตัวนี้ผมก็คือแสงหน้าจอมันจะ drop ลงประมาณหนึ่งนะผมตัวนี้นะครับ เห็นไหมว่าแสงหน้าจอทำการ drop ลงแล้วนะครับ ถ้ามีความร้อนนะครับ นี่อันนี้ก็คือให้ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเลย อันนี้พี่ปรับแสงสูงสุดนะ ถ้ามีความร้อนนะผมตัวนี้จะมีอาการแสง drop นะครับ ก็เป็นปกติครับผม iPhone สิบห้า Pro Max ก็เป็นเช่นกัน เพราะพีก็ใช้มาแล้วผม อันนี้ดูเลยว่าความร้อนในการจัดการไม่สู้ตัวเจ้า Xiaomi Pad เจ็ด นะครับ นี่ แต่ทุกอย่างคือ perfect ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าจบครบคุ้มมากที่ตัว Apple เปิดตัวราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท พี่ผมใช้ส่วนลดนะ ที่พี่ทำการกดสั่งซื้อด้านล่างนั่นแหละ ลองไปกดเช็คดูนะครับผม นี่ ถือว่าเพียงพอมากผมสำหรับตัวนี้ หลังจากพี่ใช้งานเล่นเกมมาคือจัดเต็มจริงกับสเปคครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งให้ดูกันว่า ยู ไอ ของตัวกล้องหลังจากที่พี่ไปสัมผัสมาตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมตัวนี้ไม่มี เอ ไอ ในการหลบวัตถุนะครับ ซึ่งเราก็ถ่ายปกติครับแบบนี้เลยครับ แบบนี้ปึ๊บ ก็สีสันในความคมชัดของรูปภาพก็ถือว่าให้มาดีมาก ใครในเรื่องกล้องผมตัวนี้คือตอบโจทย์จริง กล้องหลัง สิบสอง ล้าน กับกล้องหน้า Ultra Wide สิบสอง ล้าน ส่วนตัวใช้งานมาถือว่ากล้องให้มา perfect จริงครับ นี่ ซึ่งอะไรพีแบบพูดตรงๆเลยว่ากล้องให้มาคือสุดจริง ถ้าเปรียบเทียบตัว เอ ไอ ก็ยังไม่สู้เจ้าตัว Xiaomi นะ ถ้าพีใช้ เอ ไอ เป็นหลัก พีรู้สึกว่า Xiaomi ให้มาคือสุดจริง Xiaomi มี เอ ไอ มากกว่าเจ้าตัว iPad อย่างเท่าตัวครับ ซึ่ง เอ ไอ ในการเจนภาพ เอ ไอ ในการลบวัตถุ Xiaomi ให้มาดีมาก ตัวอย่างเช่นพี่ทำการผมถ่ายรูปแบบนี้นะครับ นี่ครับผม รูปผมเดียวกันนะครับ นี่ครับ แล้วมาดูตัว Xiaomi ผมในการลบวัตถุนะครับ คือ perfect มาก นี่ครับผม ซึ่งตัว iPad นะครับผมตัว เจ็ดสิบเอ็ด รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่สามารถใช้ฟังก์ชัน เอ ไอ ได้ เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้ไม่ได้ support แต่รู้สึกว่าใช้งานทั่วไป Apple เอ ไอ ก็เหมือนไม่มีครับ ซึ่ง Apple เอ ไอ ทำห่วยแตกมาก ดังนั้นบอกเลยว่า คือถึงไม่มีพี่รู้สึกว่าตัวนี้คุ้มค่านะ คุ้มค่าจริงตัว iPad Gen สิบเอ็ด อ่ะ นี่ครับ อันนี้ผมวัตถุในการลบนะครับ ดู เอ ไอ นะครับ ของตัวนี้นะครับ นี่ Perfect ครับ ไม่อยากจะอวยเลย พีผมใช้แค่ประจำ คือ พีเอามาลบวัตถุจริงๆ ตัวนี้บอกเลยว่าลบได้ดีมากครับ ดูครับ หลังจาก พีทำการลบเสร็จครับ ครั้งเดียวว่าผมตัวนี้คือ before after เลยครับผม แนะนำว่าให้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนหลังจากลบนะครับ เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ เพราะว่า เอ ไอ มันใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์ผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีความเนี้ยบความกริบมาก Apple ตัว iPad เจ็ดสิบเอ็ด จะเป็นข้อด้อยนะผม น้อยกว่าเจ้าตัวนี้อย่างเยอะเลย เพราะว่าตัวนี้มี เอ ไอ ในการใช้งาน แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังสับพีนะ กล้องนี้ให้มา สิบสาม ล้านถือว่าดีมาก ซี พี ยู ครับผม Snapdragon เจ็ด Plus Gen สาม เล่นเกม คือบอกเลยว่าสูสีกว่า iPad ตัวนี้มาก ซึ่งพีชอบมากกับพอร์ต Type C เวอร์ชันสาม สามารถเชื่อมต่อกับจอภายนอก แล้วก็ลำโพง สี่ ตัวในการขับเสียง บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับสำหรับใครหาแท็บเล็ตที่ราคา rate แปดพัน กว่าบาท พี่รู้สึกว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากครับ คุณภาพเกินค่าตัวจริงครับ มาดูว่า iPad จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องสีสันนะครับ อันนี้พีทำการเปรียบเทียบเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะจริงว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ส่วนตัวก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาในแบบของเราที่เราชอบนะครับ นี่ อันนี้คือกล้องครับผมให้ดูเลย
วิดีโอกล้องหน้านะผมตัวนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ถือว่ากล้องหน้าสีดีมากครับ เฮ้ย สีของตัวกล้องหน้า work มากอะ ultra wide ด้วย ถือว่าให้มาสุดมากตัวนี้นะครับ
เนี่ยกล้องหน้าดีมากครับสิบสอง
บอกเลยว่า work จริงครับผมหลัง
ล้าน บอกเลยว่าสุดจริงครับ กล้องหลังกล้องหน้าสับพีที่พีไปสัมผัสมาถือว่า skin tone ในการถ่ายดีมากครับผมสับตัวกล้องตัวนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่ากล้องคือจบครบครับ แล้วก็การตัดต่อวิดีโอตัวนี้คือให้มาดีมากครับ ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินมากเลยผมสับเรื่องกล้องตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริง สามารถถ่าย สี่ เค นะผม หกสิบ เฟรม ปรับเป็น สามสิบ หกสิบ ได้นะครับ นี่เห็นไหมว่าการสั่นโดยใช้ อี เอส ของตัวกล้องหลังคือ the best มากครับ ขอชื่นชมว่าตัวนี้สับพีนะ เรื่องกล้องยกให้ iPad จริงครับ กับเรื่องในการตัดต่อวิดีโอนะครับ แต่ลูกเล่นยังไงมาสู้ Xiaomi Pad หกนะผม ซึ่ง Pad หก ใครชอบดูหนังฟังเพลงจัดเต็มมาก คุ้มมาก แค่ refresh ก็หน้าจอ
สอบในการบันทึกวิดีโอนะครับผม
ตัว Xiaomi Pad หกนะ refresh คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ให้มาแค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ
พันแปดสิบ พี กับกล้องหน้าของตัว
ดีมากกล้องหน้าขอ ชื่นชมเลย
iPad Gen สิบ หรือว่าตัว iPad เอ สิบหก นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสียงจากไมค์ built-in ของตัวเครื่องนะครับ นี่ก็ถือว่า skin tone
เห็นไหมว่าเสียงคือดีมากเลยครับ
การบันทึกตัววิดีโอนะผมตัวกล้องหลัง สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับผม กับเจ้าตัว iPad นะครับผม Gen สิบเอ็ด หรือว่า iPad เอ สิบหก นะครับ นี่ครับผม สีสันของวิดีโอก็จะประมาณนี้นะครับ
เสียว่าในการถ่ายรูปผมตัวนี้สับพีนะถือว่าดีมากๆครับ เป็นกล้องอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานมาถือว่า perfect จริงครับ แล้วก็ในการตัดต่อผ่านแอป Luma Fusion พี่ก็ทำการตัดต่อมาผม ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าในการ render ไฟล์ สี่ เค ก็ถือว่า render ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ซี พี ยู เอ สิบหก ก็ถือว่ามีความแรงมากๆครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่ได้ support เอ ไอ ส่วนตัว เอ ไอ Apple มีก็เหมือนไม่มีครับคือ เอ ไอ พีใช้กับตัว iPad Air iPad Pro เอ ไอ พีใช้งานน้อยมาก เพราะว่าประสิทธิภาพของ เอ ไอ Apple ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ นี่แต่ถ้าของ Xiaomi เนี่ย เอ ไอ คือดีมากครับ นี่ครับผมในการทัชจะประมาณนี้นะครับ พี่ก็รีวิวด้วยความจริงใจอย่างตรงไปตรงมานะครับผม นี่ อันนี้คือในเรื่องในการตัดต่อวิดีโอก็ถือว่าใช้งานดีมาก เรื่องกล้องหลังก็ถือว่าดีมากครับ ยู ไอ ก็ใช้งานได้ง่าย ผมวิดีโอก็ สี่ เค หกสิบ เฟรมปรับได้ผมในการปรับในการทัชก็ถือว่าเพียงพอตัวนี้นะครับ แล้วก็ในการแบ่งหน้าจอผมตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Multi Window ผมในการปัดไปปัดมาผมตัวนี้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็การแบ่งหน้าจอด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้ก็สามารถ support ในการแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายดายจริงนะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมาก พี่อมชอบอีกฟังก์ชันคือการบันทึกเสียงครับ ซึ่งตัวนี้บันทึกเสียงออกมามีความคมนะครับผม แล้วก็เสียงมีความเสียงดังฟังชัด ทดสอบในการบันทึกเสียงนะครับผมตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ซึ่งตัวนี้บันทึกเสียงได้อย่าง perfect จริงครับ
สอบในการบันทึกเสียงนะครับผมตัวนี้หนึ่ง
เห็นไหม โคตรดีอ่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
คือในการตัวบันทึกเสียงตัวที่เป็นแอปพลิเคชันของตัวนี้ให้มาถือว่าดีจริงครับ ในส่วนในการใช้งานแอป Canva ตัวนี้ผมพีทำการใช้งานมาถือว่าโอเคมากเลยครับ เดี๋ยวผมในการใช้แอป Canva โดยรวมนะ iPad ถือว่าทำ ยู ไอ มาอย่างดีมากครับ มีความ smooth ในการกดในการ touch ซึ่งพีทำการใช้งานกับปากกาตัวนี้ ไม่เกิน สี่ร้อย บาทที่พี่ทำการสั่งมานะครับ ตัวนี้พี่จะขอแนบลิงก์ปากกาที่พี่ใช้งานอยู่ณปัจจุบันตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับ แค่เราผมกดทำการเปิดเครื่องผมตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคือ พีไม่ต้องเชื่อมต่อกับบลูทูธครับ ปากกาในการกดในการ touch บอกเลยว่าตัวนี้ให้มา perfect ไม่นะว่าของแท้คือใช้งานดีแต่เจอตัวนี้ราคา rate มา สี่ร้อย ใช้คู่กับตัว iPad Gen สิบเอ็ดเนี่ยคือบอกเลยว่า work จริงครับเนี่ยผมในการ touch ของปากกาคือดีมากแล้วก็ขีดเขียนตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับนี่ครับผมปากกาก็ขีดเขียนออกมาผมตัวนี้บอกเลยว่าขีดเขียนดีมาก มีความ smooth ของปากกามากครับแล้วก็สามารถใช้งานกับแอป Good Note แล้วก็สามารถวางครับผมตัวมือเราได้ด้วย ซึ่งถือว่าให้มาดีมากครับปากกาสามารถวางครับผมได้ด้วย ซึ่งพีชอบมากในการวางครับไม่ว่าพีผมจะทำวางแบบนี้ซึ่งปากกาคือบอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ ครับ พี่จะขอปักตะกร้าแล้วก็แนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้ของปากกานะครับ ที่พี่ทำการสั่งซื้อมาบอกเลยว่าใช้งานโคตรดีกับตัวนี้ ดีไซน์ก็มีความสวยงามแล้วก็สามารถดูทำการเก็บไว้บริเวณด้านบนของตัวเครื่องด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามันมีแม่เหล็กผมตัวนี้นี่ครับผม ซึ่งสามารถใช้กับตัว iPad Pro iPad Air แล้วก็รองรับกับ iPad Gen เก้า Gen สิบ ตัวนี้ให้มา work มากครับ ซึ่งพีก็ทำการใช้งานจริง confirm เลยว่าใช้งานดีมากกับปากกาตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากพี่ทำการใช้งานในเรื่องของตัวนี้นะครับ กับการจับสัญญาณ Wi-Fi พี่รู้สึกว่า Wi-Fi ตัวนี้ในการจับสัญญาณถือว่าดีมาก เพราะว่ารองรับเป็น Wi-Fi หก ครับผมตัวนี้กับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ผมส่วนตัวพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากกับตัวบลูทูธเวอร์ชันนี้ ซึ่งในการเชื่อมต่อก็ถือว่ามีความเร็วความแรงดีมากครับผมพี่ผมจะขอทำการทดสอบสัญญาณ Wi-Fi ให้ดูเลยว่าจะสามารถรับมากได้น้อยเพียงไหนนะครับ นี่ ให้ดูผมในการจับสัญญาณซึ่งพีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้า ความเร็วในอินเทอร์เน็ตบ้านของพีอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมกครับ โห ถือว่าสุดยอดมากในการจับสัญญาณ Wi-Fi ถือว่าให้มากินขาดมากครับ คืออารมณ์เท่าๆกับตัว Xiaomi Pad เจ็ด เลย ในการทำการจับสัญญาณ Wi-Fi ครับ ก็ถือว่าให้มาดีมาก ซึ่งตัวนี้ตัว ซี พี ยู A สิบหก จับสัญญาณ Wi-Fi บอกเลยว่า work มากครับ และการแจ้งเตือนตัวนี้ถือว่าแจ้งเตือนดีมาก พีเชื่อมต่อผ่านแอปแอปนี้ในการแจ้งเตือนแล้วก็แสดงผลออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ บอกเลยว่าเพียงพอมากผมสำหรับตัวนี้ หลังจากพีทำการใช้งานมาจริง บอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับ มาดูว่าเรื่องเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีผมจะขอเปิดตัวลำโพงให้ดูเลยว่าเสียงตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ อย่างนี้คือเสียงนะครับผมมาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ ลำโพงเดี๋ยวพี่จะเอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making
เสียงลำโพงสองตัวในการขับเสียงสัพพีนะถือว่าให้มาเพียงพอมากๆครับเสียงเบสเสียงกลางถือว่าดีพอตัวครับแต่ถ้าเจอตัวแท็บเล็ตราคา rate ประมาณ ประมาณแบบ แปดพัน กว่าบาทของเจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด ครับตัวนี้บอกเลยว่าลำโพง Dolby Atmos สามารถ boost เสียงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเจอตัวนี้ไปพี่รู้สึกว่า Xiaomi Pad เจ็ด เสียงคือน่าใช้งานมากใครชอบเสียงครับ iPad ตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ถ้าใครชอบเสียงหนักๆตัวนี้ตอบโจทย์ครับเสียงดีมาก
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
คือมันเหนือชั้นกับ iPad อย่างเยอะครับแล้ว iPad ผมดูนะ iPad
Till I'm buried in my grave.
แล้วดู Xiaomi นะครับผมตัวนี้นะครับคือเสียงมันคนละ feel กันเลยครับ
Go, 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 go.
Xiaomi ให้มาถือว่าจัดเต็มมากครับถ้าความละห่างของเสียงนะครับผมมาดู Xiaomi นะดูผม
Go,
อันนี้คือไมค์นะครับ
go, go,
อันนี้คือลำตัวเครื่อง
go, yo, go, go,
แล้ว
go. Hustle hard, hustle every single
มาดู iPad นะครับ มาดูของ iPad นะครับ
day. To the system, I don't wanna be a slave.
เสียงเบามากครับเสียง
I've been doing shit my way, or the highway.
ถือว่าเบาจริงครับ
And in the driveway.
อันนี้ผมก็คือเรื่องเสียง iPad ไม่สู้เจ้าตัว Xiaomi Pad เจ็ด แต่ถ้าอยู่คนเดียวหรือว่าอยู่ตัวเดียวเสียงก็ถือว่าให้มาดีมากเสียงเบสเสียงกลางถือว่าสบายเกินคุ้มจริงครับมาดูว่าตัวนี้หน้าจอสามารถ support ได้อย่างไรซึ่งผมนี้หน้าจอไม่ support ตัว เอช ดี อาร์ นะครับไม่เหมือนตัว Xiaomi Pad เจ็ด ที่สามารถเชื่อมต่อ เอช ดี อาร์ นะครับนี่ นี่ครับ นี่เลยครับผม ปึ๊บ อันนี้คือหน้าจอครับสีสันสัพพีถือว่าดีมากครับและการให้การกดถือว่าให้มาเพียงพอจริงครับผมตัวนี้นะสัพพีถือว่า perfect ดีจริงครับนี่ สีสันของหน้าจอ ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบมากครับตัวหน้าจอแสดงผลออกมาซึ่งมุมมองพีนะหน้าจอถือว่าโอเคมากครับแล้วปรับเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรมโดยส่วนตัวนะถือว่าใช้งานได้อย่าง work จริงครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับ ก็โอเคมากผมหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับแล้วก็พีก็ใช้ปากกาผมในการควบคุมนะครับผมตัวนี้นะครับนี่โคตร work เลยตัดต่อวิดีโอใช้ปากกาคือ work มากครับซึ่งผมตัวนี้ปากกาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับนี่ครับก็ใช้คู่กับมือคือดีมากแล้วก็แบตมันอึดจริงครับผมสำหรับปากกาตัวนี้นะครับ พี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาของตัว iPad หรือว่าของ Xiaomi นะผม Pad เจ็ด หรือว่าเจ้าตัวปากกาตัวนี้ใต้คลิปนี้ให้ผม ซึ่งพีก็สรุปเลยว่าหลังจากพีใช้งานพีชอบตัวนี้อย่างไรคือ ซี พี ยู มีความเร็วความแรงในเกมคือสบายหูพร้อมกับหน้าจอสีสันถือว่าดีมากแสดงผลออกมาดูสบายตาครับ แล้วก็สามารถตัดต่อวิดีโอถือว่าดีมาก แล้วก็ลำโพงก็ถือว่าเสียงดังชัดนะลำโพงสองตัวครับ จบครบครับ ใครชอบระบบที่มีความเสถียรแนะนำว่า iPad ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครชอบลูกเล่นที่เยอะมากมาย เอ ไอ แบบจัดเต็ม พี่รู้สึกว่าตัวนี้คือจัดเต็มมาก มีความแปลกใหม่ได้อย่างเยอะ สามารถมีความอิสระในการใช้งาน แล้ว เอ ไอ ถือว่าชนะ Apple ได้ขาดลอยผมตัวนี้บอกเลยว่าครบ ลำโพงเสียงโคตรดี หน้าจอสวย หน้าจอ สามจุดสอง เค refresh ในการทัช ซึ่งทัชดีกว่าตัวเจ้าตัวที่เป็น iPad ตัวนี้อย่างเยอะครับ พี่รู้สึกว่าในการทัชมันเหนือชั้น iPad ไปเยอะมากครับ iPad จะมีความหนืดตัวนี้จะมีความลื่นไหล แนะนำว่าให้ชมคลิปที่พี่เปรียบเทียบที่ช่องพีผมสำหรับการเปรียบเทียบระหว่างตัว iPad Gen สิบเอ็ด แล้วก็ตัว Xiaomi Pad เจ็ด ผมสวัสดีขอบคุณครับ